สวัสดีครับ ผมออมปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก็วันนี้เรามีรถตู้หนึ่งคันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะเห็นรถตู้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าของเราก็เติมสต็อกเรื่อยๆ อย่างที่เคยบอกไปนะครับ หน้าสั้นหน้ายาว จะเป็น Commuter Ventury Hiace นะครับ หรือว่าอันนี้ก็จะมีพวก Majesty เข้ามาแต่ก็คงเข้ามีเข้ามาเพิ่มอีกนะครับสำหรับพี่ๆที่หารถตู้ใช้งานอยู่นะครับ ยังไงลองเข้ามาดูที่ช่องปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ถ้าถูกใจเข้ามาชมรถที่โชว์รูมได้นะครับ อ่ะวันนี้เราก็อยู่กับตัว Commuter นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ สามจุดศูนย์ GL นะครับ รถปี สองพันสิบหก สีบรอนซ์เงินคันนี้สวยๆ สภาพนางฟ้านะครับ ก็จะเกริ่นตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันนะครับ ว่ารถคันนี้สภาพสวยนะครับ เดิมทั้งคัน ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้ รถก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ น้ำท่วมไม่เคยผ่านแน่นอนนะครับ ทุกอย่างประวัติสามารถตรวจสอบได้ เรื่องการเข้าเช็คระยะประวัติศูนย์ทุกอย่างนะครับ มีเอกสารให้ตรวจสอบได้หมด ยังไงก็ ดูคลิปนี้ก็หายห่วงได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาดูกัน ถ้าเป็นตัวโฉมนี้ GL เครื่องดีเซลเนี่ยเขาก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แต่ว่าสภาพไฟหน้าก็จะมีเหลืองนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเราก็จอดมาระยะเวลาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเอาไปขัดให้ให้มันใสๆหน่อยนะครับ พวกแต่ว่าพวกวัสดุชิ้นโครเมียมเนี่ยก็ยังสวยๆอยู่ นะครับ ไม่ได้มีรอยแตกหรืออะไร โอเค ประมาณนี้แหละด้านหน้าไม่มีอะไรเนี่ยเรามาดูด้านข้างหน่อยดูที่ตัวยางกันนะครับ คันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลย เป็นยางบริดจสโตน นะครับ สภาพสวยๆวิ่งใช้งานยาวๆ ตัวล้อเนี่ยก็เป็นล้อกระทะของเดิมโรงงานนะครับ หูจับจะเป็นสีดำเงานะครับ แต่วัสดุเป็นวัสดุด้านนะ แต่สีมันจะออกเงาๆนะครับ ของเดิม ตัวประตูนะครับ ให้ดูสภาพ นี่เห็นไหม ซีลแข็งอยู่นะครับ จะเป็นประตูเดิมไม่เคยถอดนะครับ น็อตไม่เคยขัน ดูได้เลย ตัวเม็ดอาร์ตเรียงสวยอย่างนี้ นะครับ ไม่มีการตัดต่อแน่นอน ช่วงนี้ก็รถมันมีข่าวน้ำท่วมนะ ยังไงผมก็ขอแนะนำให้ระวังเรื่อง ที่เป็นรถมือสองหรือว่าจะเป็นรถ ที่รถบ้านก็ตามนะครับ ก็ รถน้ำท่วมเนี่ยจากภาคจังหวัดหาดใหญ่เนาะก็มีรถน้ำท่วมค่อนข้างเยอะนะจะซื้อรถช่วงนี้ยังไงก็ระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็ออกมาแนะนำเนาะก่อนจะซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยเราก็หลักๆก็จะเรื่องประวัติตัวรถที่มาที่ไปนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะแล้วก็ใครที่ดูรถเป็นอยู่แล้วเนี่ยยังไงก็ตรวจสอบเบื้องต้นนะหรืออาจจะ ให้ช่างพาดูหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูตัวโครงสร้างตัวนี้นิดหนึ่งลานสไลด์นะครับ ก็จะเป็นของเดิม สวยๆแบบนี้ นะฮะในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ก็สภาพสวยหมดเลย ก็จะเป็นไฟฮาโลเจนปกติแหละโลโก้อยู่ครบ นะครับ ตรงนี้มีกระจกให้มีปัดน้ำฝนให้ แล้วก็เดี๋ยวดูที่เก็บสัมภาระนิดนึง คือด้านหลังอ่ะมันจะไม่ได้มีลานสไลด์ให้นะครับ มันจะมีบางคันที่ผมทำลานสไลด์ให้ อันนั้นก็จะถือว่าเป็นแต่งพวกแต่ง วี ไอ พี แล้วพวกนี้แล้วก็จะทำลานสไลด์แต่งนู่นแต่งนี่ให้ แต่นี่ก็เดิมๆเหมือนกัน นะครับ ก็จะมีที่เก็บสัมภาระประมาณนึงนะครับ สามารถวางของได้ สภาพพื้นก็ยังดีอยู่ ไม่มีอะไรนะครับออปชั่นคันนี้เราให้ดูสภาพเป็นหลักแล้วกันแล้วก็ฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่มีรอยถอดแน่นอนนะครับเดี๋ยวซูมตัวน็อตให้ดูหน่อย เดิมๆนะครับรอยขันไม่มีเลย นะพวกพลาสติกพวกที่เป็นผ้าหนังอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับ นะมันจะเป็นตำหนิเล็กๆนะครับถ้าพี่ๆคนไหนดูแล้วก็ยอมรับได้ก็โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านในกันอีกนิดนึงนะครับ ไป สำหรับด้านในคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเบาะสามสามสาม อ่าจะเป็นเบาะสามแถวสามสามสามนะครับก็ทางนี้เป็นรถจด สิบเอ็ดที่นั่ง นะครับ ก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอย่างหนึ่งก่อนสภาพผ้าหลังคาคันนี้นะครับ ก็จะบอกตรงๆนะครับ คือสภาพเนี่ยมันไม่มีร่องรอยฉีกขาดหรอกเดิมๆนะครับแต่อาจจะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะที่เป็นรอยขาวๆ อาจจะเป็นเรื่องการใช้งานของเจ้าของคนเก่า นะมันจะมีร่องรอยบ้างนิดเดียวนะครับแต่ว่าไม่มีฉีกขาดแน่นอนแอร์เนี่ยมีให้ครบทุกโซนใช้งานได้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีอุปรับอุณหภูมิตรงนี้ นะสามารถปรับได้นี่ผมปิดไว้ก่อน แล้วก็ตัวบาร์ด้านหน้านะครับก็ยังเป็นของเดิมอยู่ นะแล้วก็พวกอุปกรณ์แม่แรงอะไรจะอยู่ตรงนี้ แต่ยังไงเนี่ยมันมันมีถุงอยู่นะผมเอาไปใส่ เอาไปใส่ถุงแล้วก็เก็บให้เรียบร้อย นะฮะ โอเคแล้วก็ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ เบาะเนี่ยก็คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นเบาะเดิมแต่น่าจะไม่ใช่เบาะเดิมนะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นหัวแบบนี้ นะอาจจะคล้ายๆมิกกี้เมาส์แต่กึ่งๆหน่อยนะครับสบายเหมือนกัน นั่งก็โอเคพอดีหัวรองคอพอดีด้านหลังก็ประมาณนี้แหละเบาะ นะครับโดยรวมเนี่ยสภาพด้านในผมให้อยู่ประมาณเก้าสิบ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างอันนี้ก็เป็นรถมือสองนะอยากหวังว่าพี่ๆทุกคนอาจจะเข้าใจหน่อยนะถ้าเป็นรถตัวอื่นที่ของปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยที่เรารีวิวไปหลายๆคันเนี่ยผมมาดูสภาพก็การันตีว่าสภาพอะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคันหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือรถมือสองแค่นั้นเอง นะครับคันไหนสภาพเป็นยังไงผมก็จะบอกตรงๆแล้วกัน แต่ไปดูด้านหน้าหน่อย สำหรับเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน โลนะครับซึ่งถือไม่เยอะนะรถปีสิบหกรถอายุประมาณ สิบปีแล้วอ่ะเก้าเข้าสิบปีแล้วใช้ไปประมาณแสนห้าตกปีแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเองนะครับถือว่าใช้น้อย นะพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังนะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์ยังดีอยู่สภาพสวยๆเลย คันนี้โครงสร้างดีเกียร์ดีเครื่องยนต์ดีแค่นี้วิ่งยาวๆนะครับ อันนี้จะเป็นเบาะสามารถปรับขึ้นได้นะ อ่ะ นี่ ก็จะเป็นที่นั่งแถวสามอ่ะแถวกลางนะครับ ก็นั่งได้เฉพาะคนตัวเล็กแล้วกันจริงๆคันนี้มันก็นั่งได้สิบสองคนนะครับแต่คันนี้ก็จะจดเป็นสิบเอ็ดที่นั่งเนาะตรงนี้ก็สามารถปรับพับวางของได้หรือจะให้คนนั่งก็ได้นะครับแล้วส่งออกเป็นวิทยุก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี ปกตินะครับของ Pioneer เนาะสามารถอาจะถอดออกแล้วใส่เป็นจอใหญ่ก็ได้แอร์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็นเพลงเพราะ นะตรงนี้ก็จะที่เปิดแอร์หลังนะครับ โอเค อย่าถามหาออปชันจากคันนี้เยอะนะครับเราให้ดูสภาพแล้วกันแล้วก็เรื่องการใช้งาน อ่าแล้วก็ประวัติของตัวรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวห้องเครื่องนิดนึงแล้วก็สรุปราคาและโปรโมชั่นคันนี้ให้ครับ ก็เครื่องยนต์นะครับอย่างที่ผมบอกไปคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามพัน GL ปี สองพันสิบหก นะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆเลยเห็นไหม แล้วก็ตัวเรื่องการ service นะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนของเหลวให้หมดอยู่แล้วนะครับ เอ บี เอส อะไรต่างๆกรองอากาศเช็คให้หมดทุกอย่าง เนาะเรื่องการ service เนี่ยก็จะ service ตั้งแต่รถเข้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก่อนส่งมอบเราก็จะมีการ service ให้อีกหนึ่งรอบพร้อมเช็คระบบทุกอย่างเลยนะครับขับเคลื่อนไฟฟ้าแล้วก็ระบบช่วงล่างนะเช็คให้ทุกอย่างเลยนะครับ โอเคมาฟังราคาคันนี้กันนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับราคาคันนี้เนี่ยผมขอตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็ใช้งานมาน้อยรักษาสภาพถือว่าโอเครถโครงสร้างเดิมเลขไมล์เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าซื้อสดเนี่ยฟรีแวตให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเก็บเพิ่มนะครับคันนี้จะมีตัวประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สามหมื่น กิโลเมตรนะครับช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานหนึ่งปีแล้วก็ส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับมีแค่สาขาเดียวอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครมีนบุรีหนองจอกนะครับสำหรับใครที่อยู่ละแวกเต็นท์นะครับหรือว่าอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยยังไงลองเข้ามาชมรถที่เต็นท์ได้นะครับลองมาเข้ามาชมรถแล้วก็ทดลองขับได้แต่สำหรับพี่คนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นกันโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมานะครับตั้งแต่ผมเพิ่งมาทำคลิปได้ สักพักหนึ่งนะครับก็ยังไม่ถึงปีนะครับก็พยายาม นะทำคลิปบ่อยๆแล้วจะได้สื่อสารให้เก่งขึ้นนะครับยังไงถ้ามีคำติชมยังไงสามารถคอมเมนต์บอกที่ด้านล่างได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย